ดู น้องปอยยิ่งโตยิ่งทะลึ่ง
ทำไมอ่ะ
จับทีเดียวไม่พอ
ทำไมหรอ
บี้หัวนมเราซะด้วย
ไว้ จับอย่างเดียวก็พอไปบี้หัวนมเขากลืน กลืนปุยมุ้ย ไม่เกินปุย
ขุนวัง ที่ท่านคิดจะทำอะไร ถ้าหากว่าเราไม่เห็นว่าท่าน เป็นคนแผ่นดินเดียวกับเรา ป่านนี้หัวจะหลุดจากบาไปนานแล้ว ทำอะไรให้เกินหน้าที่ที่ท่านได้รับ ไปให้พ้นหน้าข้าซะ ไป
ไปจ้ะ
มองทำไม มองทำไม
เออ
กูกำลังจะใส่มาดเลยเบล
อย่าไม่ต้องมามาดนี่หัวหน้ากู
กูต้องเล่นจริงจังกับเขาเด็กกูในเรื่องกูไม่ชอบเขาแต่นอกเรื่องกูรักพี่แบงค์
มันไม่เกี่ยวเลยแหมนอกเรื่องรักไปแบกูอะรักยิ่งกว่าชีวิต
แหมเป็นไง
นะ
ฮะ
ยังไงอะท่าน
เดียวไหม
จะยืมตังค์อีกแล้วเหรอ
อ๋อ ถ้าเกิดก่อยขานี่ยืมตังค์แน่
นี่ถ้ากราบตีนเนี่ยขอสักสองแสน
รับรางวัลเลย
พวกกันปะเนี่ย อะไรครับ
รางวัลใคร
ของกู อย่ามายุ่ง
มึงเครื่องอะไรกูเนี่ย
เพิ่งมุดเชือกเข้ามาได้เมื่อกี้
คือเขาตั้งเก้าอี้อยู่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เมื่อไรมึงจะพูดอะไร
ฝากไว้ก่อนนะ และจำไว้ด้วยนะ ถ้าหากว่าคืนนี้ ไอ้แชมป์ไม่ได้น้องปอยเป็นเมีย ยังไงสอนราม ก็อย่าหวังจะได้น้องปอยเลย
ไอตัวหามเอารางวัลนั่นเนี่ย
นี่กูพูดไหม
กำลังคุยกับผัวอยู่
ผัวมึงเหรอ
เฮ้ย หัวมึง
อะไร
คืนนี้
ทำไม
ถ้ากูไม่ได้น้องปอยเป็นเมียยังสอนรามก็ไม่มีหวังได้หรอกเว้ย
ไม่รู้เรื่องอะไรซะแล้วเออ
ทำไม
เขาได้กันทุกคืนนะ
ได้อะไร
ได้เกี่ยวกัน
เอาน้องปอยมีคู่แล้ว
มีแล้ว
มีคู่แล้วเหรอ
มีแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรเบลถ้าวันนี้กูไม่ได้น้องปอยเป็นเมียกูนี่แหละจะลงไปข่มขืนยายน้อยกับเก้าอี้
โอ้จะถีบหน้าเลยไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเบล
ถ้าเป็นเพื่อนกันอย่าพูดกันอย่างนี้
มึงมึงมีอะไรหรือเปล่า
มีกูต้องมีแน่มึงพูดอย่างเงี้ยมึงขัดใจกูไอ้แชมป์
มึงมีอะไร
มึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ทำไมกูเล่นไม่ได้เหรอ
โถไอ้แชมป์เมียใครใครก็รัก
มีเหรอ
เนี่ย ได้คิดตังค์ใหม่ได้ชุดใหม่เพราะน้อยขายเสื้อนะ แย่เลย